เตือนคลิปนี้มีคำหยาบคายแล้วก็รูปภาพโดยที่ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่เพราะว่ากูรีบตัดนะเพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จะได้ลงไงครับโอเคครับ แอมกูเบื่อ Murder แล้วไปเล่นเกมอื่นได้ไหม
ไม่ต้องเล่น Murder เท่านั้น มึงเข้าใจที่กูพูดไหม
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ
เฮ้ยพี่เขาเช้าวะ
ไหน
พี่คนนั้นเขาโอเคหรือเปล่าเนี่ย เนาะ
อ้าว
เย่ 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 โนมกระชามากูรู้แล้วแต่เซิร์ฟแม่งเสือเต็มแล้วกูก็จะไม่ทนอีกต่อไปแล้วไอ้
เฮ้ยเป็น innocent อีกแล้ว เฮ้โป
เฮ้ยเอาใหม่ take 2
เฮ้ยปอท่านเป็น innocent นะ ส่วนแกเป็นไรเหรอ
อ๋อฉันก็เป็น innocent เหมือนกันอ่ะแล้วแกเป็นไรหรอ
เอาเป็นว่าช่างแม่งเถอะเราไปสำรวจแบบนี้กันดีกว่าไหม
ก็ดีกูเป็นมือใหม่ด้วย
น้องอันนี้ต่อนะ
พี่กระชาฮะพี่กระชาฮะพี่กระชาฮะ
พี่กระชา
พี่กระชาฮะเราอย่าเข้ากลุ่มนั้นเลยดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ
กูดัดเสียงได้ไงเนี่ยในกลุ่มนั้นพี่คชาครับผมขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับผมไม่ได้เอากล้องมาก็จริงแต่ผมก็ขอถ่ายรูปได้ไหมครับมึงเท่านั้นแหละที่จะขอถ่ายรูปอย่างนี้กูมามอยเลยวะมาต่อ
มีแต่คนบ้าอย่าง
พี่กระชาครับคนพากย์ตัวจริงไม่มาครับกูเลยต้องมาพากย์แทนผมไม่มันไม่รับสายไอ้กูโทรมันกี่รอบแล้วไปก็มันไม่รับสายเนี่ยแหละกูเลยต้องมาพากย์แทนเนี่ยครับเอา
พี่คชาคะพี่เติมไปกี่ Robux แล้วเหรอคะเอามาแบ่งหนูได้ไหมคะ
พอบ้านกูจนมากพี่กระชาครับแชร์คลิปผมได้ไหมครับคลิปกูจะได้ดังไวๆพี่กระชาครับจะทำไงให้ลุงข้ามบ้านฉลาด อ้าว แล้วพวกคุณสองคนเป็นใครกันเนี่ย อ๋อรู้ละพี่กระชาครับพี่รู้จักเพลง พี่รู้จักเพลงนี้ไหมครับ กูชอบขาชา กูชอบขายามานะพอคลิปกูติดลิขสิทธิ์อ๋อผมขอโทษครับพี่พี่กระชาคะพี่ผมรู้ว่าใครเป็นมือปืนแล้วผมก็จะฆ่าตอนนี้แล้วพี่ก็ฆ่าผมต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวมันง่ายอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
ทำไมต้องเป็นกู
พี่หนูเป็นคนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวคนดูเบื่อแล้วหนูขอถามคำเดียว หนู
เงียน
ไหมคะ พี่ผมอยากถามอะไรอีกอะ
ผมด้วยพี่
หนูด้วยค่ะ
ผมด้วยครับหนูอยากถามว่าพี่เป็นเคหรือเปล่าพี่เติมไปกี่ Robux แล้ว
เมื่อไหร่พี่จะเปิดหน้าครับอยากตีกะหรี่กับผมไหมพี่ชื่ออะไรครับ
ไฟอะไรชื่ออะไรครับเดี๋ยวทำไมทุกคนมารวมกันตรงนี้แล้วพี่ผมแดงใส่ชุดไทยนั่นคือใคร ใครก็ได้ช่วยฆ่ามันทีดิ เออใช่มันฆ่าแม่งเลย
เฮ้ยพี่กระชานะไปไหนอ่ะ
พี่กระชากลับมานี่พี่กระชาหนีไปได้ไงพี่อย่าคิดหนีสิพี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงฮะ
โอ้พี่กระชาหนีไปได้ไง พี่กระชาฮะหนูมีคำถามอะไรอีกเยอะแยะเลยพี่หิวข้าวไหมครับ
ปวดขี้ไหมพี่ เมื่อไหร่พี่จะเปิดหน้าอยากเป็นแฟนกวางตุ
พี่กระชาอยากเป็นแฟนกับหนูไหม
งกระชาฮะ นับ1 ถึง 3มึงวิ่งเลยนะ โอเค3ไอตอกเราวิ่ง มึงรู้ตัวไหมทำให้ข้าช้าออกจากเกมเพราะพวกมึง อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกกูล่ะ มึงเกี่ยวทุกเรื่องนั่นแหละ ช่วยกูด้วย มึงตาย
ไป
เฮ้ยสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเองโฮม ก็หลังจากที่ห่างหายกันเป็นนานนะครับ ก็ผมก็กลับมาแล้ว เย่คลิปนี้เนี่ยผมตั้งใจแล้วก็รีบทำมากทำให้เสร็จเลย โดยเฉพาะการ วาดรูปเนี่ยมันแบบภาพดูไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมรีบตัด และนี่ก็เป็นครั้งแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ผมมา collab กับเพื่อนก็คือแอมนั่นเอง ก็อย่าลืมกด sub กับผมแล้วก็ให้แอมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ ให้คลิปผมและคลิปแอมด้วยนะครับ ก็สมัยนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ จบดิ